ตอนนี้เหลือพี่อ้วนทานมาตั้งแต่วันนั้นตอนนี้เหลืออยู่แค่ไม่ถึงครึ่งขวดใช่ไหมอาเจนะเหลือเหลือไม่ถึงครึ่งขวดแล้ว นี่แสดงว่าทานอย่างมีวินัยฮะทานต่อเนื่องเลย
ครับครับครับ
ดีครับพี่อ้วนพี่อ้วนดีใจด้วยพี่ถ้าพี่นั่นแข็งแรง พี่แข็งแรงผมก็ดีใจด้วยสู้สู้ไปเรามา
อ่าผมชื่อคุณธนากรแจ้งชัยศรี
ครับแล้วพี่อ้วนป่วยเป็นอะไรครับ
ตับแข็งครับ
แล้วก็ไต
ตับแข็งไตด้วยใช่ไหมฮะ ป่วยเป็น
ไตแล้ว
อ่าตับไต
ตับด้วย
ก็เกล็ดเกล็ดเลือดต่ำ
ไต
เกล็ดเลือดต่ำด้วย แล้ว หมอบอกว่าตับเหลือเท่าไหร่ครับพี่อ้วน เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยใช่ไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่ไอ้ที่ว่าไอ้ที่เหลือเหลือที่ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์
หาย อ๋อมีสามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนหลังเหลือยี่สิบแล้วหายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตกลงตับเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเหลือยี่สิบ ใช่
อ่าอ่าครับครับที่ว่ามันฟอกฟอกเหลือเหลือประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ แล้วหมอให้ออกมานอนอยู่กับบ้าน
ครับครับ
นะครับ แล้วตกลงวันนั้นใครโทรตามผม เจ๊หรือว่า
นะ
อ่า
ไม่ใช่
ไอ้ชัยไอ้รถ
เออผู้จัดการอ่ะ
อ่า ไอ้เจ้ยเจ้ยโทรไปบอกไว้ผมจองวัดดูสิเนี่ยมันจองได้ยังไง
ไม่ใช่ไม่เขาต้องให้เตรียมของหนูไม่มีตังค์จริงหนูแบบ
เหรอ อืมเนี่ยฮะแล้วนี่พี่อ้วนแล้วพี่อ้วน
นั่งเลยอ่ะ
ตั้งแต่พี่อ้วนเริ่มกินตัวนี้ที่ผมเอาให้วันที่ยี่สิบผมมาเยี่ยมพี่ผมมาเยี่ยมพี่อ้วนมาที่ยี่สิบสองใช่ไหม
อ่า
แล้วพี่อ้วนเริ่มกินยี่สิบสาม จากยี่สิบสามมาถึงวันนี้ยี่อ่าจากยี่สิบสามสิงหา
ครับ
สิงหาคมหกหกมาถึงวันนี้ก็วันที่หนึ่งอ่าวันนี้วันหวยออกด้วยวันที่หนึ่งกันยาก็เจ็ดวันแปดวัน
วันที่หนึ่ง ใช่
ผมก็กินทุกวันครับที่ท่าเลย
กินทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
กินทุกวัน
แล้วพี่อ้วนจากที่ตอนนั้นก็นอนอยู่นอนอยู่ที่นอน
อ่า
เดินไม่ได้เดินได้ไม่ค่อยคล่อง
ก็เดินด้านไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็คล่องนะครับเลย
อ้าวมาเดินโชว์หน่อยพี่อ้วน อ่า
<laughs> อ่าเดินเดินคล่องนะครับ
เดินคล่องแล้วนะครับนี่นี่กินเจียวกุหลานแค่ เจ็ดวันอ่าพี่อ้วนกลับมากลับมาเดี๋ยวเลื่อนออกหน้าประตู โอ้ยดีครับพี่อ้วน
เดินเดินคล่องเลยครับเลย
อ่าเนี่ยครับพี่อ้วนพี่ชายผมเนี่ย อ่า เพื่อนผมฝากไว้ฮะพี่ลุงเขาฝากไว้ เราพี่น้องกัน ดีใจด้วยพี่อ้วนพี่อ้วนนั่น มันได้ พี่อ้วนต้องกินให้ต่อเนื่องนะพี่
โอ้เขาจัดการให้ทุกวันครับเนี่ยเขาจัดการทั้งเช้าทั้งเย็นเลยครับเนี่ย
เจียวกูหลานเนี่ย เจ๊จัดการให้ใช่ไหม
อืม
ทั้งเช้าทั้งเย็นครับเลย
อันนี้กินตัวนี้ไปก่อนฮะแล้วเดี๋ยวดีแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเซซามินกับถังเช่าให้กินเพิ่ม แต่ตอนนี้พี่อ้วนผมให้พี่อ้วนกินตรงนี้ก่อนแล้วก็ได้แข็งแรง มีสุขภาพแข็งแรง พี่อ้วนสู้ๆนะ
สู้สู้ครับเนี่ย
มันอยู่ที่กำลังใจพี่อ้วนด้วย
ครับครับครับเนี่ย
แล้วก็
ผมสู้อยู่นะครับเนี่ย
พี่อ้วนก็ต้องหยุด
หยุดกินเหล้า
หยุดกินเหล้า
แอลกอฮอล์ครับเนี่ย
นะพี่นะ
อ่าครับครับครับ
พยายามหยุดให้ได้อันนี้ดีนะหยุดมาสามวันแล้วใช่ไหม
หยุดมาสามวันแล้วกินอีกแล้วเอาตังค์มาที่ไหนกิน
กินกินกินน้อย
อ้าว
ดู
กินน้อยกินน้อยกินมากก็ไม่ได้
ครับแต่ไม่กินเยอะเหมือนกันแต่ก่อนนะ
ไม่ได้
ก็ต้องพยายามหยุดนะพี่เราต้อง
พอแล้วครับเนี่ย กินจิ๊บกินจิ๊บ
เนี่ยหน้าหน้าขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมกินเหล้าขึ้นเลย
ช่วยเหลือตัวเอง อ่าเห็นไหมล่ะอ่าอ่าโอเค
เพราะว่าเกล็ดเลือดเราต่ำ
ครับผมโอเคพี่วัดยิ้มหน่อยอ่าโต้โต้พี่ อ่านั่นเนี่ยเดินได้คล่องเปิดไฟเปิดอะไรเองได้แล้วพี่อ้วน ใช้ได้แล้ว
บางทีถ้าผมไม่แทบจะหกล้มเลยนะครับเวลาเดินเนี่ยแทบจะร่วงเลยนะแทบจะ มันขามันอ่อนเพลียอะไร
ใช่ไหม อ่า
ร้องไห้เขาบอกนะ
ครับประมาณนี้เลย
แต่ว่าพอตอนนี้ดีขึ้นใช่ไหมเดินได้เดินอะไรได้
ดีดีขึ้นนะครับดีขึ้นดีขึ้นมากเลย
เออพี่ว่าเดินเหินได้ขนาดนี้ก็ดีนะ ดีกว่าไปนอนติดเตียงนะพี่อ้วนใช่ไหม นอนติดเตียงแล้วก็โดนมัดด้วยเหรอเจ๊ก็โดนมัดด้วยเหรอ
มัดทุกวัน
ไอ้พยาบาลมัดเลยมัดแขนมัดเท้ามัดตัวแล้วผมจะเข้าห้องน้ำได้ยังไงเนี่ย
อืม
แล้วเขาใส่แพมเพิร์สให้
ครับ
ลอง
อีกเลยครับเนี่ยที่ข้า
อ่า
ถ้าไปโรงพยาบาลธรรมดาตายแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
เขาปล่อยให้นอนตายเหรอ
อ่า
นี่ยังดีไปถึงนอนถึงตังแต่ต้องเสียตังค์นั่น
เอาไหมเนี่ย
ตายไม่ได้กับพี่ว่าลูก
อ่า
เออเอา
ตายครับ
เอาไปเลย
เสียตังค์
โอ้